สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่จะข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้เช้านี้นะคะเช้าอากาศที่สดใสเราตั้งชื่อ random ว่าจักรวาลเลือกให้คุณมาเจอคลิปนี้เพราะสิ่งใดนั่นเองนะคะคุณมีอะไรดีทำไมอยู่ดีๆจักรวาลนะคะถึงเลือกให้คุณได้มาเจอคลิปนี้นั่นเองนะคะคุณคือผู้ถูกเลือกจากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนั่นเองเพราะอะไรเรารู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นคนดีและความดีของคุณจักรวาลมองเห็นและจักรวาลอยากจะบอกอะไรคะโอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ Two of Cups นะคะ Two of Cups คุณกำลังจะได้รับอิสระคุณถ้าคุณตอนนี้เวลานี้นะคะคุณยังไม่ได้โดนปลดล็อกเรื่องราวต่างๆให้คุณชื่นชมตัวเองมีความสุขอยู่กับตัวเองเหมือนท้องฟ้าวันใหม่เช้าวันศุกร์ที่สดใสแบบนี้คุณกำลังจะได้เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณในชีวิตคู่รักในชีวิตครอบครัวคุณในเรื่องการเงินก็เหมือนกันนี่คืออะไรคะ Four of Coin Four of Coin หมายถึงว่าคุณให้คุณรู้จักเก็บออมเงินตอนนี้เวลานี้คุณก็รู้จักเก็บออมเงินแล้วล่ะค่ะคุณรู้จักแบ่ง part การเงินวางระบบจัดการการเงินได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วคุณก็เป็นมหาเศรษฐีไม่ใช่แค่เศรษฐีเศรษฐีแต่ละคนมีเงินไม่เท่ากันขอให้คุณขยันก็เพียงพอแล้วนี่คือความสุขโอกาสใหม่ๆที่คุณกำลังจะได้ได้รับจากจักรวาลคุณเป็นคนดีแต่ต้องดีให้ถูกที่ถูกเวลานั่นเองนะคะและสถานการณ์ตอนนี้ตัวตนของคุณรู้สึกยังไงจักรวาลกำลังอ่านใจอ่านความรู้สึกของคุณอยู่นั่นเองมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะณตอนนี้เวลานี้ ถ้าคุณเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่คุณอยากให้ลูกคุณประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนที่คุณวางแผนไว้แน่นอนค่ะลูกของคุณหรือใครที่กำลังเรียนอยู่คุณอยากจบการศึกษาเร็วๆคุณจะได้จบการศึกษาไม่ว่าจะเป็นป.ตรี ป.เอก ป.โทคุณก็จะได้จบการศึกษาแต่ถ้าเป็นเรื่องการงานการงานของคุณหมายความว่าตอนนี้เวลานี้การงานของคุณประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วไม่ใช่ในระดับหนึ่งนะคะแต่เป็นระดับกลางทุกอย่างมีเลเวลที่หนึ่งเลเวลระดับกลางและเลเวลสูงสุดของคุณตอนนี้เวลานี้อยู่ในระดับกลางหมายถึงว่าคุณได้วางแผนเรื่องการงานของคุณเรียบร้อยแล้วคุณจะไปไหนมาไหนคุณก็สามารถไปได้วางงานเป็นระบบเรียบร้อยแล้วและยังไงต่อคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณจะได้รับใช้ชีวิต นี่คือคุณจะได้ใช้ชีวิตแบบอิสระนะคะ คุณจะเดินทางไปไหน ไม่ว่าจะไปท่องเที่ยว หรือว่าคิดสิ่งใด สิ่งนั้นมันจะมาหาคุณอย่างง่ายดาย เพราะตอนนี้พลังงานของคุณ คุณได้รับอิสระ คุณได้รับการปลดล็อกจากทุกเรื่องราย เรื่องราว แต่ถ้าตอนนี้คุณยังไม่ถูกปลดล็อก ให้คุณเตรียมตัวได้เลยค่ะ ว่าคุณจะถูกปลดล็อกแน่นอน Freedom อิสระ The Fool แต่คุณเป็นคนเก่งค่ะ เราบอกเลยค่ะนะคะ คุณประสบความสำเร็จ ถ้าสอบคุณก็สอบได้เกียรตินิยมนะคะ ถ้าคุณอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ แต่ถ้าคุณอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปที่มีอายุแล้วนะคะ เราบอกเลยว่าธุรกิจการงานของคุณจะมีความมั่นคง คุณจะถูกปลดล็อกในเรื่องการงานและชีวิตของคุณ นับจากนี้มันคือเส้นชัยในชีวิตของคุณ นี่คือพลังงานของคุณที่จักรวาลกำลังมองเห็นและอ่านพลังงานของคุณให้คุณได้รับรู้ณช่วงเวลานี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god นี่นี่คืออะไรคะ คุณทีนะคะ Three of Swords คุณยังมีความเป็นวิตกกังวลอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงในบางครั้งคราว คุณขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ทั้งที่จริงคุณเป็นคนฉลาด คุณมีความสามารถเหนือกว่าใครๆ แต่พอคุณเจออุปสรรคมาครั้งหนึ่ง คุณก็เลยคิดว่าคุณกลายเป็นคนที่ยอมแพ้คิดอะไรมากขึ้น แต่การคิดอะไรมากขึ้นทำให้คุณไม่กล้าจะทำอะไรเลย อย่างนี้ก็ไม่ดีนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมองเห็นและอ่านใจคุณ คุณกำลังอยากทำบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณขาดความมั่นใจในตัวเอง มีความวิตกกังวลว่า คือง่ายๆเลยค่ะ คุณเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ ถ้าจะทำสิ่งนี้แล้ว คนจะคอรหาไหม ถ้าออกมาจากตรงนี้แล้วคนจะว่าเราไหม คือคุณอะเอาจิตเอาใจอะไปอยู่กับคนอื่น ไปอยู่กับเสียงภายนอก แต่คุณไม่ได้เอาจิตเอาใจคุณอะมาอยู่กับตัวตนเอง รักตัวเองนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้ คลิปนี้คือจักรวาลกำลังอ่านใจคุณแล้วรู้เลยว่าคุณเป็นคนอย่างไร ตอนนี้คุณมีความวิตกกังวลอยากทำสิ่งที่อยากทำ แต่ก็ไม่กล้าลงมือ เพราะเคยผิดพลาดครั้งหนึ่งแล้ว และมีความคิดไปนู่น คิดเองว่าคนนู้นจะว่าอย่างนั้น คนนั้นจะว่าอย่างนี้ ทั้งที่เขาไม่มีเวลามาใส่ใจดูความสุขความทุกข์ของคุณหรอกค่ะ ทุกคนต่างก็โฟกัสในเรื่องการงานการเงิน เขาจะมีข้าวกินไหม เขาก็โฟกัสในเรื่องของเขาเช่นกันค่ะ นับจากนี้ให้คุณโฟกัสที่ตัวของคุณได้แล้ว อย่าไปใส่ใจคนรอบข้าง คนรอบข้างเขาก็ไม่ได้มาใส่ใจคุณได้ขนาดนั้นนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god นะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือห้านะคะ เรื่องบางสิ่งบางอย่างคุณเคยอกหัก คุณเคยผิดหวัง คุณเคยเสียใจมาแล้ว นับจากนี้คุณจะได้เจอคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หา เป็นคู่โซเมต การเดินทางเราบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าคุณจะเดินทางใกล้ไกลขนาดไหน พลังงานแห่งการเดินทางจะทำให้คุณเปลี่ยนฮวงจุ้ย แล้วนี่คืออะไรคะ ห้า ห้าถ้วยนะคะ หมายถึงว่าความผิดหวังความเสียใจ โฟกัสในสิ่งที่มี อย่าโฟกัสในสิ่งที่ขาด เนี่ยค่ะ เหมือน เหมือนคุณนะคะ ไปตักน้ำมา แต่ทั้งที่รู้ว่า อ่า โถเนี่ยมันแตก คุณก็เอาคุณก็ยังเอาโถนี้มาใช้ทั้งที่มันมีโถอื่นอยู่นั่นเองนะคะ ทุกคนคะ นี่แหละค่ะ สัจธรรมของชีวิต บางคนโหยหาสิ่งที่ไม่มี แต่ว่าสิ่งที่มีกลับมองไม่เห็นคุณค่า เหมือนตัวคุณมีความสามารถมากมายเหลือล้นนะคะ แต่คุณกลับมองไม่เห็นตัวของคุณเองเหมือนเจ้านายของคุณนะคะ ที่ชมลูกน้องคนอื่น ที่ชมลูกน้องบริษัทคนอื่นว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ เพราะอยู่ใกล้กันมากจนเกินไปเลยดูแคลนไปหมดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นเจ้านาย คุณก็จะไปดูแคลนลูกน้อง เพราะลูกน้องของคุณก็เหมือนฟันเฟืองที่มาช่วยผลักดันให้ธุรกิจการงานของคุณมีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ ถ้าขาดฟันเฟืองตัวใดตัวหนึ่งไปนะคะ งานนั้นก็คงไม่ประสบความสำเร็จ เพราะอะไรคะ คำนี้เราได้จากมาท่านหนึ่งที่สอนเรามานั่นเองนะคะ และนี่คือสิ่งสำคัญเราก็เลยอยากจะถ่ายทอดว่าแม้คุณจะเป็นฟันเฟืองอันเล็กๆก็ตาม คุณก็เป็นฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนให้องค์กรนั้นก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือตัวของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง Knight of Swords จักรวาลมองเห็นความสำเร็จคุณภายหน้านะคะ ไม่ใช่ตอนนี้เวลานี้ แต่เร็วๆนี้ให้คุณในโฟกัสในความพยายามของคุณ ถ้าคุณอยากเป็นราชาถือดาบ คุณก็ต้องมีความมานะพยายามเร่งฝีมือให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จความยิ่งใหญ่ ถ้าคุณไม่ก้าวไม่ยอมนับหนึ่งแล้วเมื่อไหร่คุณจะเจอเลขสิบสักทีล่ะคะ ไม่ยอมนับสองแล้วเมื่อไหร่คุณจะข้ามไปเลขสิบเอ็ดสักทีล่ะคะ นี่คือคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถและเป็นคนที่ฉลาดมาก เป็นคนฉลาดค่ะนะคะ อัศวินถือดาบ มีความรอบรู้ มีความทะเยอทะยาน เพราะฉะนั้นมุ่งมั่นนี่คือจักรวาลกำลังอ่านใจคุณ และอยากให้โอกาสคุณได้รับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้านายหรือลูกน้อง หรือหน่วยงานไหนก็ตาม หากคุณได้ดูคลิปนี้แล้ว คลิปนี้คือคำตอบของคุณ ณ ช่วงเวลานี้มาช่วยใน ให้คุณได้ตัดสินใจในบางสิ่งที่คุณกำลังอยากจะลงมือทำ แต่ลืมโฟกัสคนของตัวเอง แต่ลืมโฟกัสตัวของคุณนั่นเอง แล้วตอนนี้เวลานี้จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ Queen นะคะ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็เป็นผู้หญิงที่สวยสง่านะคะ เพียบพร้อม พร้อมที่จะเป็นภรรยาของใครบางคน พร้อมที่จะเป็นแม่ของลูก แล้วเป็นภรรยาที่คอย support อยู่กับสามีตลอดเวลา ไม่ว่าสามีจะเดินทางไปทำงานใกล้ๆ คุณก็มีแต่คำอวยพรดีๆ ให้สามีของคุณประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณเป็นแม่ม่ายหรือว่าผ่านการหย่าร้างมาแล้ว หรือว่าเป็นคนโสดก็ตาม ความสุขของคุณกำลังจะหลั่งไหลเข้ามา นี่คือความสุขความสำเร็จ เมื่อมีคุณปรารถนาความสุขคุณจะได้รับความสุข ไม่ว่าอะไรตอนนี้เวลานี้ คุณเป็นคนที่ใจดีกับคนอื่น คุณก็ต้องใจดีกับตัวเองด้วยเช่นกัน คุณจะมีออร่าและพลังงานแห่งการใจดีของคุณนี่แหละค่ะ มันจะนำพาให้คุณได้พบสิ่งใดคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มันจะนำพาให้คุณกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง นะคะ ชื่อเสียงในองค์กร ชื่อเสียงในหน่วยงานของคุณ แล้วจะกลายเป็นการที่คุณ นี่เห็นไหมคะ นี่คือสี่เหรียญ แล้วอยู่ดีๆนะคะ ด้วยความเก่งความสามารถของคุณ ไม่ว่าคุณจะหยิบทำอะไรให้คุณลงมือทำ โอกาสทอง โอกาสที่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่มีชื่อเสียง คุณเลือกเอาว่าคุณจะเป็นคนที่นะคะ อยู่ข้างล่าง แล้วชื่นชมคนอื่น หรือให้คนอื่นชื่นชมคุณ นี่คือผลงานของคุณ สิ่งที่คุณปรารถนา เงินทองจะได้มาด้วยความสามารถของคุณ เหมือนเจนนี่เห็นไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยความพยายาม เงินไม่ได้อยู่กับเศรษฐี แต่เงินอยู่ทุกๆที่ที่มีคนที่ขยันนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่า จักรวาลอยากจะมาบอกคุณว่าถ้าคุณอยากมีเงินอยากประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องลงมือทำ ลงมือทำยังไม่พอ คุณก็ต้องเป็นคน เป็นคนขยันและแสวงหาความสุขให้กับตัวเอง ถ้าคุณอยากมีชื่อเสียงอยู่ดีๆ คุณจะมีชื่อเสียงได้ไงคะ ถ้าคุณไม่สร้างตัวตนให้คนอื่นได้เห็นคุณนั่นเอง และเมื่อคุณได้สร้างตัวตน นี่คือสิ่งที่จักรวาลมาบอก ชื่อเสียงเงินทองจะเข้ามาหาคุณ นี่แหละค่ะ ตัวตนของคุณที่แท้จริงต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็เป็นคุณพ่อที่ดี เป็นคุณพ่อที่รักลูก เป็นไอดอล เป็นเจ้านายที่ดี เป็นผู้บริหารที่ดี ให้คำปรึกษากับทุกคนทุกเรื่องราว ไม่ว่าใครจะมาแบบไหนก็ตามแต่นะคะ คุณให้คำปรึกษาได้เสมอ เป็นคนมีความรอบรู้ชัดเจนกับตัวเอง ชัดเจนกับทุกเรื่องราว ถ้ามีงานอะไรผ่านเข้ามาหาคุณ คุณสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ ใครใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครหลง พูดน้อยแต่ดูดีนะคะ ดูแบบเหมือนอาบน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างนั้นเลยค่ะ และคุณก็เป็นคุณพ่อ คุณพ่อที่ใจดีเป็นไอดอลของลูกคุณ คุณเกิดมาซึ่งกันและกัน ถ้าคุณมีคู่ คุณเคยนะคะ ทะเลาะกันหรือทำความ คุณคุณเคยผิดหวังเสียใจมาด้วยกัน เมื่อมีความสุขคุณก็สุขด้วยกัน นี่คือราชาและราชินีถือถ้วยนั่นเอง ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้ การงานการเงินจะมาพร้อมๆกัน ขอให้คุณได้ลงมือทำนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god คืออะไรคะ นี่คือสิบไม้เท้า งานของคุณนับจากนี้จักรวาลบอกว่าให้คุณเตรียมรับงานใหม่ๆ งานใหม่นี้จะเป็นงานเยอะมาก มันจะ มันจะเข้ามาเยอะ ยิ่งถ้า ถ้าคุณเป็นเจ้าขององค์กร ถ้างานเยอะมันก็ดี แต่คุณจะต้องวางคนให้ถูกกับงาน มองเห็นคุณค่าของลูกน้องคุณของแต่ละคน เพราะทุกคนคือฟันเฟืองให้องค์กรของคุณอยู่รอด แต่ถ้าคุณเป็นพนักงาน ถ้างานเยอะเจ้านายเขาจะมองเห็นคุณค่าคุณเองค่ะนะคะ เขาเรียกว่าปิดทองหลังพระนะคะ ถ้าคุณสิ่งที่คุณทำไปแล้วคุณคิดว่าเจ้านายมองไม่เห็น ถ้าเจ้านายมองไม่เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานคุณมองเห็นแล้วท่านจะเปิดตาให้เจ้านายคุณเห็นเอง นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะนี่คือจัติคุณจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องการงานหรือในเรื่องอะไรก็ตามแต่ในเดือนตุลาคมนี้ สิ่งที่คุณรอคอยมาเนิ่นนาน ไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่ใคร่คู่ครองคู่เสน่หา หรือการงานของคุณ คุณมีโอกาสแค่สองเดือน นะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงเดือนธันวาวันที่ ยี่สิบสาม เพราะมหาอุดฝักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันชงเชงทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยความพยายามและความขยันพร้อมทั้งความกตัญญูไม่ว่าคุณนับถือศาสนาอะไรก็ตาม คุณจะได้รับความยุติธรรม แต่ถ้าเป็นเรื่องคดีความนะคะ คดีความจะมีการไกล่เกลี่ยคุณจะได้รับสิ่งใดนั้นเรายังไม่รู้ เพราะจักรวาลยังไม่บอกมา แต่ภายในเดือนตุลาคมนี้ คุณจะมีความชัดเจนในชีวิต คุณจะได้กลายเป็นราชาถือดาบแน่นอน และความสุขครอบครัวของคุณก็จะกลับมา คุณจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงในองค์กรของคุณต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใครมีโชคคะใครถูกรางวัลคะนะคะ congratulation นะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับนะคะ ทรัพย์สินเงินทองคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามา งานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ โชคลาภครั้งนี้นี่คือไพ่มาบอกว่าใครจะไปขึ้นรางวัลคะ <laughs> นี่ค่ะ ใครถูกรางวัลหกล้านสิบสองล้านแชทแคท นะคะแชทมาบอกแม่หมอหน่อยหรือมากกว่านั้นเพราะมีแม่หมอรู้สึกว่ามีใครบางคนได้รางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะคะ Congratulation กับคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะ Congrat เยอะๆเลยค่ะนะคะเพราะเรารู้สึกแบบนั้นขอให้คุณนะคะมีความสุขนะคะแล้วก็ใช้เงินให้รู้คุณค่าของเงินแต่บางคนอาจจะแจ็คพอตไม่เหมือนแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่งบางคนแจ็คพอตในชีวิตเหมือนเจนนี่นั่นเองเพราะมันขึ้นนี่คืออะไรคะ Eight of Pentacles การเงินมันจะเข้ามายิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะนี่คือธุรกิจการงานถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานและการเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามานั่นเองนะคะยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถ้าคุณใช้ตัวเองให้เป็นประโยชน์รู้คุณค่าของตัวเองรู้จักศักยภาพของตัวคุณนั่นเองคุณได้เงินแล้วและได้วันนี้ด้วยซ้ำไปนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god นี่คือ โอ้ my god นะคะคุณมีความลังเล นะคะความไม่มั่นใจ two นะคะ two of swords นะคะความไม่มั่นใจในตัวเองถ้าคุณลองเปิดตาเปิดใจคุณจะรู้ว่าคุณมีศักยภาพเหนือคนอื่นแม้กองทัพมาเป็นแสนเป็นล้านคุณดูโจโฉสิคะแม้ว่าเขาจะมีข้าศึกมามากมายแต่เขาก็ไม่เคยเกรงกลัวข้าศึกเลยนั่นเองนะคะเขามีความเด็ดเดี่ยวมีความห้าวหาญเพราะเขาเชื่อมั่นว่าเขาคือผู้ชนะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยืนยันว่าคุณคือผู้ชนะจักรวาลก็จะเข้าข้างคุณไม่มีใครบอกว่าฉันแพ้ฉันแพ้นั่นหมายความว่าคุณกำลังแช่งตัวเองอยู่นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้นะคะคุณจากมีนะคะตอนนี้คุณปรารถนาคุณมีทรัพย์มีโชคก้อนใหญ่มีชื่อเสียงขึ้นมาภายในสองเดือนนี้มันจะมีชื่อเสียงจนคุณไม่ทันตั้งตัวและเมื่อเมื่อมันมีเข้ามาให้คุณวางแผนจัดการเรื่องการเงินและเรื่องชื่อเสียงของคุณดีๆนี่คือสามไม้เท้าเพื่อที่จะก้าวไปสู่สี่ไม้เท้าความสำเร็จตอนนี้เวลานี้คุณวางอนาคตของคุณแล้วนะคะภายในสามเดือนนี้คุณจะประสบความสำเร็จคุณมีบะคุณอยากได้บ้านอยากได้คอนโด คุณอยากมีบ้าน คุณอยากมีคอนโด คุณอยากมีรถ คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา เพราะสิ่งที่คุณได้มานะตอนนี้มันคุ้มค่า มันอยู่ระดับที่สามแล้วนะคะ ธุรกิจการงานของคุณจะมีการขยับขยาย ถ้าคุณอยากซื้อนะคะ ที่สักที่ หรือว่าอยากขยายโรงงาน คุณก็วางแผนดีๆ เพราะเงินเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว โอกาสการงานก็เข้ามา อย่าปฏิเสธการงาน อย่ากลัวเรื่องการงาน ยิ่งงานเข้ามาเท่าไหร่ หมายถึงว่าคุณกำลังได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาให้คุณได้เติบโตมากขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวันนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god สิบดาบ สิบ สิบ นะคะ บางคนนะคะ อาจจะจบเรื่องงาน อาจจะได้ออกจากงาน แต่บางคนไม่ได้ออกจากงานนะคะ เพราะว่าสิบดาบครั้งนี้มันเป็นการจบบางสิ่งบางอย่างกำลังจบลง นะคะ ในเรื่องบาง ไม่อาจจะไม่ใช่เรื่องการงาน แต่เป็นเรื่องความอ่อมความยม พลังงานของคุณกำลังได้ตื่นแล้ว เพราะดาวมาอุด ดาวมหาอุดมาช่วย นั่นเองนะคะ นี่คืออะไรคะ ไฟในชีวิตของคุณกำลังจะจุดติดอีกครั้ง กลายเป็นหนึ่งดาบ การที่คุณเจอสิบดาบ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้ว่าใครเข้ามาคุณ เข้ามาหาคุณในลักษณะไหน เข้ามาแบบสองแบบแบบมิตรแท้และแบบมิตรเทียม เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้รู้เหตุการณ์แบบนี้แล้ว แบบมิตรแท้และแบบมิตรเทียมนะคะ คุณจะได้รู้นิสัยของคนคนนั้น เมื่อรู้แล้วก็เอาบทเรียนนั้น อย่าไปเรียนบทเดิมนั่นเองนะคะ ตอนนี้คุณเหมือนเป็นหนอนผีเสื้อที่กำลังจะฟักตัวออกเป็นผีเสื้อที่มีชีวิตที่ดีภายในสิบวันนี้นั่นเองต่อค่ะ เดี๋ยวนะคะ ห้า นะคะ คุณต้องสู้อยู่คนเดียวค่ะ ถ้าเป็นเรื่องคดีความคุณต้องสู้นะคะ อย่าอ่อมอย่ายม ถ้าเป็นเรื่องคดีความนะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ แต่เอกสารคุณจะต้องมีความรอบคอบทุกสิ่งทุกอย่าง ห้า ห้าไม้เท้าหมายถึงว่าการงานจะมีความขัดแย้งนะคะ แน่นอนละยิ่งงานเยอะ มันก็จะต้องมีข้อผิดพลาด เมื่อมีข้อผิดพลาดขึ้นมาให้คุณเรียนรู้และเข้าใจอย่าใช้อารมณ์เข้าร่วมในเรื่องการงาน ให้ถอยออกมาใช้เวลาในการตัดสินใจ หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง เมื่อได้คำตอบแล้วค่อยหันหน้าไปคุยกันนั่นเองนะคะ เมื่อลิ้นกับฟันมันอยู่ใกล้กัน มันเหมือนการสาดน้ำลายเข้าหากัน น้ำลายแต่กับน้ำลายมันก็ไม่มีราคาอะไรอยู่แล้ว แล้วคุณจะไปสาดน้ำลายเข้าหากันทำไมคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องความยุติธรรมเรื่องคดีความให้คุณรอบคอบในเรื่องเอกสาร แล้วคุณจะชนะเรื่องคดีความนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเป็นคนเก่งที่น่ากลัว เราบอกเลยค่ะ นี่คืออะไรคะ Queen of Wands ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ธุรกิจการงานคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณจะประสบความสำเร็จผู้หญิงสมัยนี้ ก็เก่งมากกว่าผู้ชายก็เยอะแยะไป แล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณจะแตกฉานในเรื่องที่คุณโฟกัส คุณอยากมีบ้านเป็นตัวเอง ขอให้คุณโฟกัสในเรื่องบ้านในธุรกิจการงานของคุณ เพราะตอนนี้เวลานี้ดวงการงานดวงความสุขของคุณพุ่งและที่สำคัญดวงโชคลาภของคุณมีตลอดในเดือนตุลาคมนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่คุณมีหยินมีหยางในตัว ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเราบอกเลยว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์โอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณ คุณจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ ได้ทำงานใหม่ๆ แล้วก็เป็นงานใหญ่สำหรับคุณที่คุณไม่เคยจับมาก่อน อย่าตกใจ อย่าหวาดกลัว ให้รับงานนั้น แม้งานนั้นคุณจะไม่เคยจับเลยก็ตามแต่นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Seven ขอบคุณค่ะ Seven นะคะ Seven of Swords หมายความว่าแป๊บนึงนะ โอเค เราปรับแล้วค่ะทุกคน Seven of Swords หมายความว่านะคะ ความลับครั้งนี้ งานของคุณจะเป็นงานความลับ คุณเป็นคนเก่ง ยิ่งคุณเป็นคนเก่งเท่าไหร่ คุณเป็นคนคมในฝักค่ะ คมในฝักในครั้งนี้ คุณได้เจอสิบดาบมาแล้วนะคะ คุณได้เป็นคนที่อ่านใจคนได้ทะลุปรุโปร่ง แค่คุณมองตาเขา คุณก็รู้นิสัยเขาแล้ว แค่คุณฟังคำพูดของเขา คุณก็รู้แล้วว่าเขาเป็นคนลักษณะแบบไหน นี่แหละค่ะ ตัวตนของคุณที่แท้จริง ยิ่งคุณเจออุปสรรคปัญหามากเท่าไหร่ มันก็หล่อหลอมให้คุณเป็นคนเก่งมากขึ้นเท่านั้น บทเรียนในชีวิตคุณจะหล่อหลอมให้คุณเป็นคนที่คมในฝักความลับครั้งนี้ งานครั้งใหญ่ครั้งนี้จะเป็นงานที่เป็นงานลับๆ ไม่ใช่ธุรกิจสีเทานะคะทุกคน แต่ถ้าบางคนเป็นธุรกิจสีเทาเนี่ย คุณจะได้เดินออกมาจากธุรกิจสีเทานั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 โลกใบใหม่ของคุณได้เปิดแล้ว นี่คืออะไรคะ The World คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณจะมีโชค มีลาภ สิ่งที่คุณปรารถนา โชคลาภที่คุณได้มารางวัลใหญ่ครั้งนี้ หรือว่ามันกำลังจะเข้ามาหาคุณก็ตามแต่ เพราะเราบอกเลยว่าโชคลาภมาหาทุกคนได้ในทุกๆวัน จะเป็นโชคใหญ่โชคเล็ก แต่ว่าเราบอกเลยว่านี่คือโชคใหญ่ของคุณ นะคะ แล้วนี่คือ The World บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ บางคนนะคะ อาจจะมีได้ทำงานกับคนชาวต่างชาติ ความชื่อเสียงเงินทองของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา คุณอยู่ในเมืองไทย คุณก็ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้ เพราะคุณงานทำงาน World Wide Web เป็นอินฟูหรือเป็นยูทูบเบอร์แบบแม่หมอเนี่ย แม่หมอก็ทำงานในโลกออนไลน์ ไม่จำเป็นจะต้องไปเมืองนอกก็ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ The World The World คือโลกใบใหม่ของคุณ ความสุขครั้งใหม่ของคุณกำลังก่อตัว และความสุขในครอบครัวของคุณด้วย คุณเตรียมตัววางแผนจัดการเรื่องการเงินของคุณตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้ไป เพราะโอกาสกำลังเข้ามาหาคุณแบบถล่มทลาย นี่คือจักรวาลมามอบให้คุณมาอ่านใจคุณให้คุณได้รู้ก่อน แล้วก็เข้าใจก่อนวางแผนก่อนต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะนะคะ การเรียนรู้ครั้งนี้นี่คือ The Moon คุณก็ยังมีความเป็นกังวลในเรื่องความรัก ความอ่อมความยมถามว่าความอ่อมความยมในเรื่องอะไรคะ ในเรื่องการงานและเรื่องความรัก นะคะ ปล่อยวางค่ะ บางสิ่งบางอย่างอ่ะ เราถ้าเรายึดติดมากเกินไปอ่ะ ก็เหมือนว่านะคะ สิ่งนั้นอ่ะมันเหมือนเราเหนี่ยวรั้งเขาไว้อ่ะ ทั้งที่เขาไม่มีใจให้เราแล้ว แล้วเราจะเหนี่ยวรั้งทำไม แต่ถ้าเราไม่เหนี่ยวรั้ง เราปล่อยวาง เราปล่อยฟู สิ่งนั้นนะคะ เราจะลืมได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะคะ ความวิตกกังวลนี้ปล่อยผ่านค่ะนะคะ สิ่งไหนมันไม่คู่ควรกับเรา ก็ปล่อยผ่านแค่นั้นเองค่ะ ทุกคนค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ความสุขของคุณ คุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะได้รับโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่คือ Six of Cups เงินทองทรัพย์สิน ความสุขเหมือนคุณเคยมีรักครั้งก่อน คุณคิดถึงอดีตความรักครั้งก่อนนะคะ รักคนเก่าคนเก่าจะกลับมา ถ้าคุณจะเอาคนเก่าก็ได้ แต่ถ้าคุณจะเอาคนใหม่ คนใหม่นี้จะเป็นรักต่างวัย แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่ชีวิตที่ดีอยู่แล้ว ตอนนี้เวลานี้คุณเตรียมรับความสุขบ้านของคุณจะกลับมาเป็นบ้านที่มีความสุขอีกครั้ง นี่คือพลังงานของคุณนะคะ สิ่งที่จักรวาลดึงคุณให้มาเจอคลิปนี้ เพราะโลกใบใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นเร็ว เกิดขึ้นช้า ขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณนั่นเองนะคะ เพราะความสุขกำลังจะเดินทางมาหาคุณแต่บางคนเดินทางมาเรียบร้อยแล้ว บางคนถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้าน สิบสองล้าน นี่คือพลังงานของคุณ พลังงานความสุข เมื่อคุณมีพลังงานความสุข คุณก็จะได้รับตามที่คุณปรารถนาสักใบค่ะ นี่คืออะไรคะนะคะ Five of Coins คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนะคะ จะมีคุณเห็นไหมคะ นี่คือมีการต้อนรับความใหม่ๆ ชัยชนะของคุณ ความขาดแคลนห้า ห้า ห้าเหรียญครั้งนี้ไม่ใช่ไพ่ร้าย เพราะคุณมีโชคมีลาภมีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นนะคะ ความขาดแคลนกำลังจะหลุดออกไปจากชีวิตคุณ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามา เพื่อก้าวสู่หกเหรียญ นี่คือประตูอะไรคะ ประตูแห่งความสำเร็จของคุณนั่นเองนะคะ เตรียมตัวคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ได้รับการช่วยเหลือ ถ้าเป็นเรื่องคดีความ คุณจะชนะชนะคดีความ แล้วได้เงินค่าชดเชยเป็นหกเหรียญนั่นเองนะคะ ห้าเหรียญครั้งนี้ให้คุณได้เรียนรู้ ให้คุณได้ไตร่ตรอง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณได้มาจากโชคลาภ ให้คุณไปปลดหนี้ปลดสินให้เรียบร้อยที่โรงรับจำนำด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือพลังงานจักรวาลมาสื่อกับคุณนั่นเองค่ะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ